โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเนาะก็เราจะมาเรียนในส่วนของบทที่หนึ่งนะครับ ก็คือพื้นฐานนะครับ การเป็นผู้ประกอบการธุรกิจนะครับ ก็วันนี้นะครับในสัปดาห์ที่สองนะครับ เราก็จะมาเรียนกันนะครับ เราก็มาดูในส่วนของพื้นฐานนะครับ การเป็นผู้ประกอบการธุรกิจกันนะครับ โดยนะครับเราก็จะมาเรียนนะครับ มีทั้งหมด ห้า หัวข้อด้วยกันนะครับ ก็หนึ่งนะครับก็คือความหมายของการประกอบธุรกิจนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คืออะไรครับสองนะครับก็คือคุณสมบัติการเป็นผู้ประกอบการนะครับที่ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็อันดับที่สามก็คือความสำคัญนะครับของทักษะนะครับ การบริหารการจัดการนะครับ แล้วก็อันดับที่สี่ก็คือการพัฒนาทักษะที่จำเป็นนะครับสำหรับผู้ประกอบการนะครับ อันดับที่ห้าก็คือการเผชิญความท้าทายในธุรกิจนะครับผม เราก็มาดูในส่วนของการประกอบธุรกิจเนี่ยมันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนกันนะครับ ก็ การประกอบธุรกิจเนี่ยมันก็หมายถึงนะครับกระบวนการนะครับหรือกิจกรรมที่มีการนะครับผลิตสินค้าหรือว่าบริการนะครับเพื่อตอบสนองนะครับความต้องการของตลาดนะครับ โดยนะครับมันก็จะมุ่งหวังนะครับเกิดอะไรครับเกิดผลกำไรแก่ผู้ประกอบการนะครับ การดำเนินธุรกิจก็สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ หลากหลายรูปแบบตั้งแต่ธุรกิจขนาดเล็กนะครับ ไปจนถึงธุรกิจขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีเครือข่ายที่แบบว่ามีการทำงานแบบทั่วโลกนะครับ โดยธุรกิจนะครับมักจะเกี่ยวข้องกับกับ ทรัพยากรต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับทุนแรงงานวัตถุดิบ และก็เทคโนโลยีนะครับ เพื่อสร้างมูลค่านะครับให้กับสินค้าและบริการ นะครับ แล้วก็รวมไปถึงการวิเคราะห์การตลาดนะครับ การวางแผนธุรกิจนะครับ แล้วก็การจัดการทางด้านการเงิน แล้วก็การทำตลาดด้วยนะครับ ก็เรามาดูในส่วนขององค์ประกอบหลักนะครับ ก็คือองค์ประกอบหลักของการนะครับประกอบธุรกิจเนี่ยก็มีดังนี้นะครับ อันดับที่หนึ่งก็คืออะไรครับ การผลิตสินค้าและบริการนะครับ มันก็เป็นการสร้างนะครับเพิ่มให้กับทรัพยากรนะครับ มีการเปลี่ยนสินค้าบริการที่มีอะไรครับประโยชน์แก่ผู้บริโภคนะครับ อันดับที่สองก็คือการตลาดนะครับ การตลาดเนี่ยก็จะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยตระหนักนะครับถึงสินค้าและบริการนะครับ รวมถึงกระตุ้นนะครับให้เกิดความต้องการซื้อนะครับ แล้วก็อันดับที่สามก็คือการบริหารจัดการนะครับ ก็คือการวางแผนการจัดการองค์กรนะครับ แล้วก็การควบคุมการทำงานเพื่อให้อะไรครับ ให้บรรลุวัตถุประสงค์ของธุรกิจนะครับ แล้วก็อันดับที่สี่ก็คืออะไรครับ การเงินนะครับ ก็จะมีการจัดแหล่งเงินทุนนะครับที่ใช้ในธุรกิจ รวมถึงการจัดหาเงินทุน การจัดสรรทรัพยากรนะครับ รวมการรวมถึงการควบคุมกระแสเงินสดด้วยนะครับ แล้วก็อันดับที่ห้าก็คือทรัพยากรมนุษย์นะครับ ทรัพยากรมนุษย์เนี่ยก็จะเป็นการจัดการนะครับ และก็พัฒนาบุคลากรที่มีประสิทธิภาพในการทำงานนะครับ และก็สร้างแรงจูงใจนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาดูในส่วนของคุณสมบัติของผู้ประกอบการนะครับที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นยังไงนะครับขอในส่วนของผู้ประกอบการนะครับที่ประสบความสำเร็จนะครับมักจะมีคุณสมบัตินะครับและก็ลักษณะที่ช่วยนะครับให้พวกเขานะครับสามารถนะครับขับเคลื่อนธุรกิจนะครับไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็มีการเติบโตที่ยั่งยืนนะครับโดยนะครับคุณสมบัติเหล่านี้เนี่ยไม่เป็นเพียงแต่การนะครับทักษะธุรกิจรวมถึงทัศนคติความคิดสร้างสรรค์และก็ความสามารถในการ จัดการสถานการณ์นะครับที่ท้าทายได้นะครับ เราก็มาดูในส่วนของ หนึ่งจุดสอง นะครับก็คือคุณสมบัติที่ผู้ประกอบการเนี่ยที่มีประสบความสำเร็จเนี่ยก็มีดังนี้นะครับอันดับที่หนึ่งก็คืออะไรครับก็คือความมุ่งมั่นและเพียรพยายามนะครับผู้ประกอบการนะครับก็มีความมุ่งมั่นนะครับในการบรรลุเป้าหมายของธุรกิจนะครับพร้อมจะทำงานอย่างหนักนะครับแม้เผชิญกับอุปสรรคที่ ล้มเหลวนะครับพวกเขาจะมักไม่ย่อท้อต่อปัญหานะครับและก็พยายามวิธีแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเสมอนะครับแล้วก็อันดับที่สองก็คืออะไรครับความคิดสร้างสรรค์นะครับและก็วัฒนธรรมนะครับ โดยผู้ประกอบการนะครับที่ประสบความสำเร็จเนี่ยจะมีความคิดสร้างสรรค์และก็มองหาวิธีใหม่ๆนะครับในการทำธุรกิจนะครับแล้วก็สามารถนำไปนะครับนำนวัตกรรมนี้มาประยุกต์ใช้นะครับในการผลิตสินค้าและบริการได้นะครับเพื่อสร้างความแตกต่างให้กับธุรกิจของตนได้นะครับแล้วก็อันดับที่สามก็คืออะไรครับก็คือการตัดสินใจอย่างมีวิจารณญาณนะครับหรือว่า Decision Mark Making Skill นะครับก็การตัดสินใจเนี่ยก็เป็นหัวใจสำคัญสำคัญนะครับในการดำเนินธุรกิจนะครับผู้ประกอบการเนี่ยก็จะต้องมีนะครับการตัดสินใจที่รวดเร็วนะครับแล้วก็มีจิต วิจารณญาณนะครับโดยพิจารณาข้อมูลนะครับก็ผลกระทบนะครับอาจเกิดขึ้นนะครับของการตัดสินใจนั้นนะครับ แล้ว ก็อันดับที่สี่นะครับก็คือความสามารถในการรับความเสี่ยงนะครับในการดำเนินธุรกิจก็จะต้องมีความเสี่ยงเป็นเรื่องธรรมดานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการตลาดการแข่งขันนะครับผู้ประกอบการต้องลองอ่าต้องพร้อมนะครับที่จะรับความเสี่ยงด้วยนะครับแล้วก็ต้องมีการวางแผนความเสี่ยงอย่างเป็นระบบด้วยนะครับแล้วก็อันดับที่ห้าก็คือการมองการไกลการมองการไกลเนี่ย ผู้ประกอบการเนี่ยที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมักจะต้องมีอะไรครับมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลแล้วก็สามารถมองเห็นโอกาสทางธุรกิจในระยะยาวได้นะครับแล้วก็รู้จักนะครับการวางแผนนะครับให้ธุรกิจเติบโตตามแนวทางที่กำหนดไว้นะครับต่อมาในส่วนของอันดับที่หกก็คือการทักษะสื่อสารและก็สร้างเครือข่ายนะครับที่เป็น communication หรือว่า network skill นะครับการสื่อสารที่ดีก็เป็นส่วนหนึ่งที่สร้างอะไรครับความสัมพันธ์ให้กับลูกค้านะครับพนักงานและก็หุ้นส่วนทางธุรกิจนะครับนอกจากนี้นะครับก็จะมีเครือข่ายที่กว้างนะครับจะช่วยให้อะไรครับผู้ประกอบการนะครับเข้าถึงทรัพยากรต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้ว ก็ในส่วนของอันดับที่เจ็ดนะครับแล้วก็คือการบริหารไอ้การอ่า การจัดการเวลาและทรัพยากรนะครับ ผู้ประกอบการที่ดีเนี่ยก็จะสามารถจัดสรรเวลาและก็ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดนะครับ ให้เกิดประโยชน์ได้นะครับ แล้วก็รวมถึงการจัดลำดับความสำคัญของงานที่สำคัญนะครับ ที่มีผลกระทบต่อธุรกิจนะครับ อันดับที่ แปด ก็คือการปรับตัวนะครับ และก็ความยืดหยุ่นนะครับ หรือ adapt นะครับ adaptability and flexibility นะครับ โดยสภาพแวดล้อมทางธุรกิจนะครับ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่สม่ำเสมอนะครับ ผู้ประกอบการนะครับที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยจะต้องมีการปรับตัวนะครับ แล้วก็รู้จักการเปลี่ยนแปลงนะครับ โดยนะครับอ่าก็จะมีความยืดหยุ่นในการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์หรือว่าการดำเนินงานที่ไม่จำเป็นนะครับ แล้วก็ อันดับที่ เก้า ก็คือการทักษะนะครับการจัดการความเป็นผู้นำนะครับ หรือว่า management and leadership skill นะครับ ผู้ประกอบการนะครับก็จะต้องมีความสามารถในการนะครับจัดการธุรกิจได้ทุกด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบริหารทีมงาน การจัดการทางด้านการเงิน การวางแผนอะไรต่างๆนะครับ นอกจากนี้นะครับ ก็คือยังต้องเป็นอะไรครับความเป็นผู้นำนะครับ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับทีมงานแล้วก็การพัฒนาองค์กรด้วยนะครับ ที่กำหนดไว้นะครับ แล้วก็อันดับที่ สิบ ก็คือการเรียนรู้นะครับ และการพัฒนาอย่างต่อเนื่องหรือว่า continuous นะครับ learning and development นะครับ ธุรกิจที่ประสบความสำเร็จจะต้องมีการนะครับ พัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอ และก็ผู้ประกอบการที่ดีก็จะต้องมีการรับสิ่งใหม่ๆนะครับ แล้วก็ปรับปรุงตัวเองนะครับ เปลี่ยนแปลงตามยุคตามตามยุคตามตามโลกนะครับที่ที่เกิดขึ้นในอนาคตด้วยนะครับ สรุปนะครับก็คือคุณสมบัติของการที่ ผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จเนี่ยก็จะต้องมีคุณสมบัติเหล่านี้นะครับ มันก็จะทำให้ พาธุรกิจเนี่ยให้ประสบความสำเร็จได้นะครับในระยะยาว แล้วก็มีทักษะและก็ทัศนคติที่เหมาะสมนะครับ มันก็ช่วยให้ผู้ประกอบการนะครับ เตรียมพร้อมในการนะครับเผชิญความท้าทายนะครับ ที่อาจเกิดขึ้นในระหว่างการดำเนินการธุรกิจได้ดีนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของหัวข้อ หนึ่งจุดสาม นะครับก็คือความสำคัญของทักษะแล้วการบริหารจัดการนะครับ ทักษะบริหารการจัดการเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งนะครับสำหรับผู้ประกอบการนะครับในการดำเนินการธุรกิจ เพราะว่าการบริหารการจัดการนะครับ มันจะต้องมีประสิทธิภาพมันก็จะช่วยให้อะไรครับ ช่วยให้ธุรกิจสามารถนะครับดำเนินงานไปได้อย่างราบรื่นนะครับ โดยนะครับทักษะนะครับการบริหารการจัดการที่ดีเนี่ยครับมันก็จะช่วยให้ผู้ประกอบการนะครับสามารถนำพาธุรกิจเนี่ยเจริญเติบโตยั่งยืนและรับมือปัญหานะครับ ความท้าทายต่างๆนะครับ เกิดขึ้นระหว่างทางได้นะครับ แล้วก็ความสำคัญนะครับของทักษะของบริหารจัดการก็มีดังนี้นะครับ อันดับที่หนึ่งก็คือการวางแผนนะครับ แล้วก็การตั้งเป้าหมายนะครับ การบริหารการจัดการที่ดีนะครับ มันก็จะเริ่มต้นการวางแผนอย่างเป็นระบบนะครับ การกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ที่จะช่วยให้ธุรกิจนะครับดำเนินไปอย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็อันดับที่สองก็คือการจัดการทรัพยากรหรือว่า resource management นะครับ ธุรกิจนะครับจะต้องพึ่งพาทรัพยากรอยู่อย่างจำกัด เช่นเงินทุนแรงงานวัตถุดิบและก็เวลา นะครับ ทักษะการบริหารการจัดการทรัพยากรก็จะช่วยให้ผู้ประกอบการนะครับ สามารถใช้ทรัพยากรเหล่านี้ครับได้มีประสิทธิภาพที่ดีนะครับ แล้วก็ประหยัดต้นทุนมากที่สุด นะครับ แล้วก็อันดับที่สามก็คือการบริหารทีมงานและการสื่อสารนะครับ Team Management and Communication นะครับ การจัดการทีมงานนะครับอย่างมีประสิทธิภาพก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ที่จะช่วยให้ธุรกิจเนี่ยเกิดความประสบความสำเร็จนะครับ ผู้ประกอบการนะครับมีทักษะบริหารทีมงานก็จะสามารถสร้างอะไรครับ สร้างความร่วมมือและแรงจูงใจให้กับพนักงานได้นะครับ รวมถึงการสื่อสารที่อย่างชัดเจนนะครับ และก็เข้าใจกุญแจ นะครับสำคัญนะครับที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถทำงานได้ทิศทางเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับในส่วนอันดับที่สี่ก็คือการตัดสินใจในการแก้ปัญหา นะครับ แล้วก็ การตัดสินใจเนี่ยที่ถูกต้องเนี่ยครับรวดเร็วก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับในการที่จะบริหารจัดการที่ดีนะครับ ผู้ประกอบการนะครับก็จะต้องมีการวิเคราะห์ข้อมูลและก็สถานการณ์เพื่อตัดสินใจนะครับอย่างมีวิจารณญาณนะครับ นอกจากนี้ครับก็จะมีทักษะในการแก้ปัญหาที่จะช่วยให้ธุรกิจเนี่ยสามารถรับมือความท้าทายที่เกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพที่ดีด้วยนะครับ อันดับที่ห้าก็คือการควบคุมนะครับและการประเมินผลนะครับ ทักษะการควบคุมนะครับก็จะเป็นงานส่วนสำคัญนะครับทำให้แผนงานต่างๆ สามารถนำปฏิบัติอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ มีการติดตามผล นะครับ แล้วก็ประเมินผลก็จะช่วยให้ผู้ประกอบการนะครับ ทราบว่าธุรกิจเหล่านั้นนะครับ เดินหน้าไปยังถูกต้องหรือไม่ หรือว่าสามารถปรับปรุงแผนงานหรือกลยุทธ์ตามความจำเป็นได้นะครับ อันดับที่หกก็คือการจัดการความเสี่ยงหรือว่า risk management นะครับ ธุรกิจทุกอย่างนะครับจะต้องมีความเสี่ยงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจเอ่ยการแข่งขันตลาดเอ่ยความไม่แน่นอนของลูกค้า ทักษะความเสี่ยงนะครับ ก็จะช่วยให้ผู้ประกอบการนะครับสามารถนะครับระบุความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในองค์กรของเขาได้นะครับ แล้วก็รับมือนะครับ ไม่ไม่ส่งผลกระทบต่อธุรกิจมากนักนะครับ แล้วก็ ในส่วนของที่เจ็ดก็คือการจัดการการเปลี่ยนแปลงนะครับ ในยุคนี้ก็คือมันจะเปลี่ยนแปลงทางด้าน ไอ ที อย่างรวดเร็วนะครับ ผู้ประกอบการจะต้องมีการนะครับ จัดการนะครับการเปลี่ยนแปลงนะครับทางด้านเทคโนโลยี การแข่งขัน ความต้องการของลูกค้า การปรับตัวนะครับในยุคใหม่ๆนะครับ จะต้องมีการ เปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็มีความสามารถในการแข่งขันนะครับ แล้วก็พัฒนาได้อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ อันดับที่แปดก็คือการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่งหรือว่า building a strong organizational culture เนี่ยมันก็คือการ บริหารจัดการองค์กรนะครับให้มีวัฒนธรรมที่แข็งแกร่งและก็มีคุณค่านะครับมันก็จะช่วยให้พนักงานมีแรงจูงใจในการทำงานและก็มีส่วนร่วมในการพัฒนาองค์กรได้ดีนะครับแล้วก็สร้างนวัตกรรมที่เน้นนะครับความร่วมมือความโปร่งใสความรับผิดชอบนะครับมันก็จะช่วยให้ธุรกิจดำเนินไปอย่างยั่งยืนนะครับ โดยสรุปนะครับก็คือความสำคัญของทักษะและก็การบริหารจัดการเนี่ยทักษะการบริหารจัดการเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญนะครับที่จะช่วยให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถจัดการธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็เติบโตไปทางทิศทางที่ต้องการเนาะแล้วก็พัฒนาทักษะบริหารจัดการได้อย่างต่อเนื่องนะครับมันก็จะช่วยให้ผู้ประกอบการนะครับสามารถปรับตัวและก็รับมือสถานการณ์ต่างๆได้นะครับ ต่อไปนะครับหัวข้อ หนึ่งจุดสี่ นะครับก็คือการพัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับผู้ประกอบการนะครับการเป็นผู้ประกอบการที่ประสบผลสำเร็จนะครับจะต้องมีการพัฒนาทักษะหลายอย่างนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อให้สามารถนะครับรับมือความท้าทายนะครับในการดำเนินธุรกิจและก็สร้างความสามารถในการแข่งขันในตลาดได้ดีนะครับในการพัฒนาเหล่านี้ครับมันจะไม่เพียงแค่ช่วยให้ธุรกิจมีความเติบโตซะทีเดียวนะครับมันก็ยังเพิ่มความมั่นใจในในประสิทธิภาพในการบริหารจัดการของผู้ประกอบการได้ด้วยนะครับ เราก็มาดูในส่วนของทักษะที่จำเป็นนะครับที่ผู้ประกอบการนะครับในการและก็วิธีการพัฒนามีดังนี้นะครับหนึ่งนะครับก็คือทักษะการเป็นผู้นำนะครับความสำคัญก็คือผู้ประกอบการนะครับที่ดีจะต้องมีความเป็นผู้นำแล้วก็สามารถนำพาธุรกิจเนี่ย และทีมงานเนี่ยสามารถบรรลุเป้าหมายที่ดีได้นะครับโดยผู้นำที่ดีจะต้องสร้างแรงบันดาลใจให้กับพนักงานและก็พัฒนาวัฒนธรรมองค์กรให้มีความเข้มแข็งนะครับ วิธีการพัฒนาก็อาจจะมีการสร้างความสัมพันธ์การสื่อสารในการที่ทำงานนะครับ และก็มีการเรียนรู้การการบริหารจัดการความขัดแย้งนะครับการตัดสินใจในสถานการณ์ต่างๆนะครับเพื่อให้เป็นผู้นำนะครับสามารถมีความรอบรู้และก็มีความต้องการในทีมได้นะครับอันดับที่สองก็คือทักษะการวางแผนการบริหารจัดการที่เป็น planning and management skill นะครับการวางแผนการจัดการนะครับก็เป็นหัวใจสำคัญนะครับในการดำเนินธุรกิจการวางแผนที่ดีเนี่ยครับมันก็จะช่วยให้ธุรกิจสามารถดำเนินไปยังทิศทางที่ดีได้นะครับแล้วก็บริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพลดความเสี่ยงได้นะครับวิธีพัฒนาเขาก็จะมีการฝึกวางแผนในระยะสั้นระยะยาวนะครับแล้วก็มีการเรียนรู้นะครับการจัดการทรัพยากรที่ดีด้วยแล้วก็มีการใช้เครื่องมือแล้วก็มีการติดตามประเมินผลด้วยนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของอันดับที่สามก็คือทักษะในการสื่อสาร นะครับทักษะในการสื่อสารเนี่ยความสำคัญมันก็คือว่าการสื่อสารเนี่ยมันก็เป็นกุญแจสำคัญนะครับในการสร้างความสัมพันธ์นะครับทั้งภายในและก็ภายนอกองค์กรนะครับโดยนะครับผู้ประกอบการที่มีทักษะนะครับที่ดีนะครับก็สามารถถ่ายทอดวิสัยทัศน์และก็แนวคิดทีมงานลูกค้านะครับให้เข้าใจได้ง่ายด้วยนะครับโดยวิธีการพัฒนาเนี่ยก็คือฝึกนะครับอย่างตั้งใจแล้วก็ตอบสนองอย่างมีเหตุผลนะครับพัฒนาทักษะนะครับพูดในที่สาธารณะและการนำเสนอนะครับแล้วก็ฝึกเขียนข้อความหรือรายงานที่ชัดเจนอย่างมีประสิทธิภาพนะครับอันดับที่สี่ก็คือทักษะในการแก้ปัญหานะครับก็คือ ความสำคัญเนี่ยก็คือธุรกิจเนี่ยมันก็จะเจอปัญหานะครับต่างๆที่ต้องการแก้ไขอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพด้วยผู้ประกอบการก็จะต้องมีทักษะที่ ดีในการแก้ปัญหานะครับแล้วก็หาทางออกที่เหมาะสมนะครับเพื่อลดผลกระทบได้นะครับวิธีการพัฒนาเขาก็จะมีการฝึกคิดวิเคราะห์สถานการณ์มุมมองต่างๆนะครับแล้วก็มีการใช้เครื่องมือนะครับในการวิเคราะห์การวิเคราะห์ของปัญหาเนาะแล้วก็ฝึกนะครับความคิดนะครับเชิงสร้างสรรค์แล้วก็หาวิธีนะครับปัญหาที่มีประสิทธิภาพที่ดีได้นะครับ แล้ว ก็อันดับที่ห้าก็คือทักษะนะครับในการตัดสินใจนะครับทักษะในการตัดสินใจเนี่ยความสำคัญมันก็คือว่าการตัดสินใจเนี่ยถ้าที่รวดเร็วและแม่นยำนะครับก็เป็นสำคัญนะครับ ของผู้ประกอบการนะครับว่าตัดใจตัดสินใจแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะต้องมีส่งผลต่อธุรกิจในระยะสั้นระยะยาวด้วยนะครับวิธีการพัฒนาก็คือฝึกนะครับการรวบรวมข้อมูลนะครับที่จำเป็นก่อนการตัดสินใจนะครับการประเมินนะครับผลก็จะมีผลกระทบนะครับที่เกิดขึ้นจากการตัดสินใจนะครับแต่ละทางเลือกนะครับแล้วก็มีการเรียนรู้นะครับจากการตัดสินใจนะครับอดีตเพื่อปรับปรุงนะครับการตัดสินใจในอนาคตด้วยนะครับอันดับที่หกก็คือทักษะในการสร้างเครือข่ายหรือว่า networking skill นะครับความสำคัญก็คือเครือข่ายที่กว้างนะครับก็เป็นประโยชน์ต่อการขยายธุรกิจนะครับผู้ประกอบการครับก็จะมีทักษะในการสร้างเครือข่ายที่ดีนะครับแล้วก็เข้าถึงทรัพยากรต่างๆนะครับได้ง่ายขึ้นนะครับวิธีการพัฒนาก็คือเข้าร่วมนะครับสัมมนาหรือว่ากิจกรรมต่างๆเนาะ แล้วก็ ที่เกี่ยวข้องกับเกี่ยวกับเรื่องงานเนาะแล้วก็สร้างความสัมพันธ์กับผู้ร่วมธุรกิจนักลงทุนหรือว่าผู้ให้คำปรึกษานะครับ หรือจะมีการฝึกเจรจาสร้างความสัมพันธ์ในระยะยาวด้วยนะครับพูดง่ายๆก็คือตีสนิทกันนะครับ อันดับที่เจ็ดก็คือทักษะในการปรับตัวนะครับแน่นอนว่าสภาพแวดล้อมเนี่ย ถ้าเป็นในความสำคัญเนี่ยก็คือ สภาพแวดล้อมทางธุรกิจเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะผู้ประกอบการก็จะต้องมีการปรับตัวรับมือการเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์ใหม่ๆได้นะครับแล้วก็วิธีการพัฒนาก็คือเปิดใจรับนะครับในการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็ฝึกความคิดที่ยืดหยุ่นนะครับแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์หรือกระบวนการที่จำเป็นได้นะครับอันดับที่แปดก็คือการทักษะการเงินนะครับ financial skill นะครับการจัดการทางด้านการเงินครับก็เป็นส่วนสำคัญในหัวใจธุรกิจเนาะแล้วก็มีความมีความรู้นะครับและทักษะนะครับของการเงินนะครับที่จะช่วยให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถจัดสรรเงินทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ลดความหลีกเลี่ยงนะครับที่เกิดขึ้นนะครับวิธีการพัฒนาเนี่ยเขาก็จะมีการเรียนรู้นะครับการจัดทำงบวิเคราะห์งบการเงินต้นทุนกำไรรวมถึงการศึกษาเงินทุนในแหล่งต่างๆด้วยนะครับ โดยสรุปนะครับก็คือการพัฒนานะครับทักษะนะครับที่จำเป็นสำหรับผู้ประกอบการเนี่ยก็จะต้องนะครับมีกระบวนการที่ต่อเนื่องเนาะแล้วก็ผู้ประกอบการนะครับที่มีความมุ่งมั่นในการเรียนรู้นะครับก็จะต้องมีการพัฒนานะครับตนเองอยู่สม่ำเสมอนะครับแล้วก็อาจจะมีโอกาสนะครับประสบความสำเร็จในธุรกิจมากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็สามารถนะครับนำพาธุรกิจเนี่ยสามารถเติบโตในระยะยาวได้นะครับ ต่อมานะครับในหัวข้อสุดท้ายนะครับที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับอ่าเราก็จะมาดูในส่วนของการเผชิญความท้าทายในธุรกิจนะครับในธุรกิจเนี่ยครับมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงรวดเร็วนะครับผู้ประกอบการนะครับเราก็จะต้องมีความเผชิญท้าทายนะครับสิ่งที่หลากหลายนะครับในเรื่องการบริหารจัดการนะครับภายในการแข่งขันในตลาดการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีหรือความต้องการที่ลูกค้าที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับการเผชิญกับความท้าทายเหล่านี้นะครับมันก็จะเป็นมันก็เป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องมีการเตรียมแผนไว้ให้ดีแล้วก็มีการปรับตัวที่อย่างรวดเร็วด้วยนะครับ อ่าเราก็มาดูในส่วนของความท้าทายนะครับอ่า ผู้ประกอบการนะครับที่ต้องเผชิญนะครับแนวทางในการรับมือก็มีดังนี้นะครับอันดับที่หนึ่งนะครับแน่นอนก็คือ มีการแข่งขันที่รุนแรงนะครับความท้าทายก็คือ อ่าการแข่งขันในตลาดนะครับปัจจุบันก็จะมีความรุนแรงมากขึ้นเนื่องจากมีธุรกิจใหม่ๆนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีการพัฒนาทุกเทคโนโลยีเทคโนโลยีนะครับเพื่อให้เกิดผู้เล่นใหม่นะครับสามารถแข่งขันได้ในตลาดโลกแนวทางการรับมือของเขาเนี่ยก็คือผู้ประกอบนะครับการเนี่ยก็คือควรศึกษาแล้วก็วิเคราะห์นะครับคู่แข่งอย่างละเอียดนะครับหาจุดเด่นหรือว่าจุดแตกต่างนะครับที่สามารถเพิ่มมูลค่ากับธุรกิจได้นะครับเช่นการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆการให้บริการเหนือกว่าคู่แข่งหรือการมุ่งเน้นนะครับ ลูกค้าเฉพาะกลุ่มที่เป็น Niche market นะครับเพื่อสร้างนะครับความได้เปรียบการแข่งขันเนาะ แล้วก็อันดับที่สองก็คือการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีนะครับแน่นอนว่าความท้าทายของมันก็คือเราก็จะเห็นเทคโนโลยีเนี่ย มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับและก็ไม่สามารถที่จะปรับตัวเอ่อไม่อ่าและก็ไม่สามารถปรับตัวเข้ากับเทคโนโลยีใหม่นะครับมันก็อาจจะสูญเสียนะครับความสามารถในการแข่งขันที่ล้าสมัยได้นะครับแนวทางในการรับมือเราก็จะต้องมีการอะไรครับผู้ประกอบการจะต้องมีการเรียนรู้นะครับแล้วก็ติดตามเทคโนโลยีใหม่ๆอยู่เสมอนะครับรวมถึงนำเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมาใช้นะครับพวกระบบอ่า automation นะครับการวิเคราะห์ที่เป็น Data Analysis นะครับแล้วก็การทำตลาด Digital Marketing ด้วยนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการลดต้นทุนด้วย นะครับ ต่อมานะครับในส่วนของการบริหารการเงินนะครับที่เป็น Financial Management นะครับการจัดการทางด้านการเงินเนี่ยก็คือความท้าทายเนี่ยก็คือการบริหารจัดการเงินทุนเนี่ย ที่มีประสิทธิภาพนะครับมันก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับในการอยู่รอดของธุรกิจนะครับผู้ประกอบการนะครับก็ที่ยังขาดทักษะในการที่จัดการนะครับเงิน เงินนะครับก็จะต้องประสบปัญหานะครับสภาพคล่องทางการเงินได้นะครับแนวทางในการรับมือก็ควรจะมีการวางแผนการเงินที่รอบคอบแล้วก็มีการจัดทำงบรายรับรายจ่ายที่ชัดเจนนะครับรวมถึงงบ งบกระแส เงินสดนะครับที่เป็น cash flow อย่างเคร่งครัดนะครับแล้วก็จำเป็นนะครับที่จะต้องหาเงินทุนภายนอกด้วยนะครับเพื่อดูแลธุรกิจของเรานะครับโดยผู้ประกอบการเนี่ยเขาก็จะพิจารณานะครับแหล่งเงินทุนนะครับที่เหมาะสมนะครับไม่สร้างภาระนะครับดอกเบี้ยเกินความจำเป็นนะครับในการชำระคืนด้วยนะครับ แล้วก็อันดับที่สี่ก็คือการสร้างนะครับแรงดึงดูดของ อ่าการสร้างแรงเอ่อการสร้างดึงดูดและรักษาลูกค้านะครับความท้าทายมันก็คือว่าในยุคที่ลูกค้านะครับมีตัวเลือกเยอะนะครับการดึงดูดของลูกค้าใหม่นะครับรักษาลูกค้าเก่าเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ท้าทายนะครับแล้วก็ลูกค้านะครับสามารถเปลี่ยนใจนะครับไปใช้บริการของคู่แข่งได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็มี market ทางด้านออนไลน์นะครับโดยธุรกิจจะต้องอะไรครับต้องรักษาความจงรักภักดีนะครับต้องหาวิธีการรักษานะครับความจงรักภักดีนะครับของลูกค้าด้วยนะครับแนวทางการรับมือเราก็จะมีการสร้างนะครับประสบการณ์ที่ดีกับลูกค้านะครับมันก็เป็นสิ่งสำคัญเนาะที่เราจะให้ผู้ประกอบการเนี่ยเข้าใจนะครับความต้องการของลูกค้าอย่างลึกซึ้งนะครับแล้วก็มีการปรับปรุงผลิตภัณฑ์นะครับหรือบริการนะครับตรงตามความต้องการนะครับแล้วก็พัฒนานะครับความสัมพันธ์ที่ดีผ่านนะครับ สื่อสารแบบตรงไปตรงมานะครับไม่มีการโกงนะครับนอกจากนี้นะครับเราก็จะมีแบบโปรแกรมสะสมคะแนนหรือว่ามีสิทธิพิเศษเพื่อแรงเพื่อให้ลูกค้านะครับประจำเนี่ยก็เป็นแนวทางช่วยรักษาลูกค้าได้ด้วยนะครับ อันดับที่ห้าก็คือการเปลี่ยนแปลงนะครับของตลาดของเศรษฐกิจนะครับอ่า และเศรษฐกิจเนาะโดยนะครับความท้าทายเนี่ยคือมีความเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจเนาะ อ่าเช่นภาวะเศรษฐกิจถดถอยเงินเฟ้อหรือว่าอะไรเรื่องต่างๆเนี่ยครับมันก็ส่งผลทำให้ธุรกิจเนี่ยอ่าทั้งในแง่ต้นทุนนะครับและความตอนความต้องการลูกค้าเนี่ยครับก็มีผลนะครับแนวทางในการรับมือเนี่ยก็คือผู้ประกอบการนะครับก็ควรนะครับวางแผนนะครับรองรับความเสี่ยงเนาะแล้วก็ติดตามนะครับสภาพเศรษฐกิจอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็กระจายความเสี่ยงด้วยการขยายธุรกิจนะครับไปยังตลาดหรือว่าหลายกลุ่มผลิตภัณฑ์ก็จะช่วยลดผล กระทบจากการเปลี่ยนแปลงของตลาดได้นะครับ แล้ว ก็ต่อมานะครับก็คือความขาดแคลนนะครับทรัพยากรที่มีคุณภาพนะครับมนุษย์ที่มีคุณภาพนะครับ ความท้าทายก็คือการหาพนักงานที่มีทักษะที่ตรงความต้องการเนี่ย อ่ามันก็เป็นความสามารถที่ปัญหาทางท้าทายของธุรกิจด้วยนะครับโดยเฉพาะพวกอุตสาหกรรมที่มีแบบการแข่งขันที่สูงนะครับแนวทางในการรับมือเนี่ยเราก็จะต้องมีนโยบายนะครับในการ จัดการทรัพยากรมนุษย์ที่ดีนะครับเพื่อสร้างแรงจูงใจในการทำงานด้วยนะครับรวมถึงการให้โอกาสในการพัฒนาอาชีพฝึกอบรมนะครับสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีในการทำงานนะครับ อ่าแล้วก็มีการสร้างนะครับวัฒนธรรมองค์กรนะครับในการร่วมมือยอมรับความหลากหลาย นะครับทุกช่วงอ่าเพศอายุนะครับเพื่อดึงดูดนะครับรักษา รักษาพนักงานที่มีคุณภาพด้วยนะครับ ต่อไปนะครับก็ในหัวข้อที่เจ็ดนะครับก็คือการ การจัดการนะครับความเสี่ยงที่ความไม่แน่นอนเนาะก็คือความท้าทายเนี่ยก็คือการดำเนินธุรกิจเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยที่อะไรครับความเสี่ยงนะครับที่หลากหลายนะครับทั้งการเงินนะครับกฎหมายนะครับเทคโนโลยีนะครับหรือมีการเปลี่ยนแปลงของการตลาดนะครับ ถ้าเรามีการขาดการวางแผนเนี่ยก็จะรับมือความเสี่ยงนะครับ ทำให้ธุรกิจเนี่ยก็จะเกิดประสบความล้มเหลวนะครับ แต่ถ้าเรามีแนวทางในการรับมือเนี่ยผู้ประกอบการก็เราก็จะต้องมีการวางแผนความเสี่ยงให้ดีนะครับแล้วก็จะต้องระบุความเสี่ยงที่เกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็สร้างกลยุทธ์นะครับการจัดการความเสี่ยงเหล่านั้นนะครับแล้วก็แก้ปัญหาให้ได้นะครับรวมถึงการเตรียมแผนฉุกเฉินเพื่อให้ธุรกิจเนี่ยสามารถดำเนินไปต่อดำเนินต่อไปได้นะครับในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะครับ แล้วก็สรุปนะครับอ่าก็คือ อ่าการเผชิญนะครับความท้าทายในธุรกิจเนี่ย ก็คือสรุปได้ว่าการเผชิญนะครับหน้านะครับความท้าทายเหล่านี้ครับมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ของกระบวนการนะครับที่การที่เป็นผู้ประกอบการเนี่ยประสบความสำเร็จจะต้องมีการวางแผนที่ชัดเจนนะครับแล้วก็มีการปรับตัวอย่างรวดเร็วนะครับมันก็จะช่วยให้ผู้ประกอบการนะครับสามารถก้าวอุปสรรคแล้วก็พัฒนาธุรกิจ ได้อย่างยั่งยืนนะครับ โอเคครับในสัปดาห์นี้ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันครับสวัสดีครับ